มันมีคนคอมเมนต์มาหาฉันด้วยค่ะทุกคน คนนี้บอกว่า บ่นอะไร มึงบ่นอะไรหรอมึงบ่นอะไรหรอ มีคนคอมเมนต์ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยบอกว่า เต็มปะ คืออะไรอะเต็มคืออะไรอะ นางฟ้าเต็มเหรอ <laughs> อ่ะแล้วไปต่อ พี่นางฟ้าทำ เอ เอส อาร์ สิ พี่นางฟ้าเลื่อนลงไป พี่นางฟ้าเป็นกระเทยเหรอ ฉันไม่ได้เป็นกระเทย แต่ฉันอะ เป็นตุ๊ดมากกว่า